ได้สามซอง
ใช่ แนะนำสองร้อยเก้าสิบนะคะทุกคนกินได้เก้าวันนะเซตสองร้อยเก้าสิบนะคะ
อืม
กินหยังกระทายออกเบิดทุกคนว่ามื้อเช้านี่หนูบ่เป็นมื้อเช้าวังเที่ยงนี่หนูกินข้าวมาหนูตรงไฟเบอร์กิน ก็กระทายออกแล้วเด้ว่าหัน สบายท้องแล้ว ไฟเบอร์คือปังไม่ไหวเธอ ไฟเบอร์ขายไปสามพันสามพันซองแล้ว เรา test นะแล้วทุกคนคือบอกว่าดีมาก ไฟเบอร์ดีจริงหมดแล้วจะสั่งชุดใหญ่ขอบคุณค่ะ สั่งเลยนะคะพี่ๆเพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวของมาของมาพรุ่งนี้
คุณใหญ่ไม่ได้หมดหรือยังตอนนี้น่าจะหมดมั้งหมดไหม
หมดเติมสต็อกเลย
ขึ้นขึ้นตะกร้าไหมทีนี้
หมดแล้ว เติม
ไม่
บอกน้องส้มดิเติมเติมสต็อกเซตใหญ่ได้เลยเพราะว่า
ตะกร้า
เพราะว่าพรุ่งนี้ของถึง
อืม
พร้อมส่งแล้ว ไฟเบอร์ดีจริงทานง่ายไปเที่ยวไหนกันนครนายกครับผม ไฟเบอร์ทานง่ายอร่อยมากค่ะ ยืนหนึ่งเรื่องความอร่อย และคุณภาพ สุขภาพเรานะทุกคนนะ
อ่ะ
สุขภาพที่ดี ต้องเริ่มจากการขับถ่ายนะ
อืมเพื่อน
ถ้าไม่ขับถ่าย
บอก น้องใส่
อืม
ห้าสิบแล้วก็ เส้นใหญ่ เส้นใหญ่จะใส่อีกห้าสิบนะ แถมเสื้อ
แถมเสื้อเอย่า
เสื้อก็ยังเสื้อยังไม่หมดเนาะ เสื้อยังเสื้อยังอยู่ประมาณร้อยร้อยกว่านี่แหละ ยังแถมเหมือนเดิมเสื้อ อร่อยนะตำหงกันเพื่อน
อร่อยมาก
มันเตือนเนี่ยแล้วเมื่ออย่างวะ
คุณไม่ได้โปรโมทสินค้ามาระยะหนึ่งแล้ว
ครับแม่
อ๋อไม่ได้แคป โปรโมทสิน้อง ติ๊กต็อก น้องไม่เห็นน่ะ
มาขอป้านี่นะอืม ต่อต่อ เป็นอะไรเหรอ
ฟังตะไคร้เหรอคะใช่ค่ะก็นี่แหละทั้งหมดทั้งมวล
อืมล้าง
แฟนน้องย่าคำพูดความคิดคล้ายน้องยิว เจนนี่เลยค่ะ เหรอ
ฮะเนี่ย เนี่ย
เขาบอกว่าความคิดดีคือคือน้องยิว <laughs> ไฟเบอร์ลองแล้วค่ะดีจริงทานง่ายอร่อยเห็นผลจริงๆค่ะพุงยุบนะทุกคนนะพุงยุบ ขับถ่ายของเสียดีมากพุงยุบทุกคนกลับกันกี่โมงพรุ่งพรุ่งนี้ค่ะได้รับของแล้ว ค่ะขอบคุณครับลองทานได้เลยนะคะแล้วก็ส่วน
มองน้องเติมสต็อกห้าสิบ ห้าสิบตะกร้าใหญ่
อ๋องานก็ลืม
เติมสต็อกห้าสิบนะครับทุกคน เซตใหญ่ไฟเบอร์แถมเสื้อเหมือนเดิมแถมของเยอะด้วย
กดตะกร้าได้เลยนะคะทุกคนค่ะกดตะกร้าได้เลยนะ บอกเลยว่าคุ้มราคามากๆทุกคนได้ไปอ่ะยังไงก็ชอบทุกคนได้ไปไงก็คุ้มนะ
ไม่เสียใจแน่นอน ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
ครับ
ทุกอย่างสินค้าของเราไม่ผิดหวังแน่นอน
ใช่
ตอบโจทย์ได้ทุกคนครับ
เราเทสมาดีมากทุกคน ดีจริงน้องย่ารู้สึกไม่หิวข้าวด้วยน้ำหนักลงสองโลแล้วค่ะเห็นไหม ฟังนะคะพี่ๆค่ะเก้าร้อยกว่าคนจะบอกว่า มันมันเลิศจริงๆ มันเลิศจริงๆ กดตะกร้าไฟเบอร์เนี่ยไม่มีผิดหวังแน่นอนเพราะว่า ไฟเบอร์พวกหนูกินจริง แล้วก็น้ำหนักหนูก็ลงลงมาสองโล
ปูของเค็มเด็ก
กดเลยนะทุกคนนะ
หัวใจ
มันช่วยในเรื่องระบบขับถ่ายเวลาที่ทุกคนกินอาหารเสริมอะไรไปแล้วมันไม่ดูดซึมอะค่ะหรือว่าร่างกายเรา แบบผิวคล้ำอะไรอย่างเงี้ย กินเลยมันจะช่วยให้ผิวใสขึ้นเพราะว่าในนี้มีวิตามินด้วยนะคะ กินแล้วน้ำหนักลงมาแล้วหนึ่งโลใช่ค่ะสั่งรอบสองแล้วค่ะไฟเบอร์อร่อยทุกคน พี่สวยมากค่ะขอบคุณค่ะน้ำตกที่
ไฟเบอร์อร่อยทุกคน อร่อยทุกรส
อร่อยทุกรสเออ
อืมให้ทุกคน
ทานไลฟ์ครั้งแรกเลยสวัสดีค่ะ น้ำตกเลยคะนครนายกค่ะ สินค้าน้องย่าดีทุกอย่างเลยใช้ทุกตัวขอบคุณค่ะตัวนี้เป็นแบรนด์ของหนูเองนะคะ ทุกคน กดสั่งลองสั่งได้เลยนะคะแม่สั่งชุดใหญ่ไป หมดแล้วจะสั่งใหม่ค่ะขอบคุณค่ะตื่นมาเข้าห้องน้ำสองรอบไม่ปวดบิดเลยจ้าเย้ดีใจดีใจมากๆไม่ปวดบิดนะคะทุกคน สั่งแล้วนะของพี่หมดพอดีขอบคุณค่ะ เห็นไหมคือทุกคนพี่ๆก็จะกลับมาสั่งซ้ำนะคะ ทุกคนจะมีการสั่งซ้ำเพราะว่ามันอร่อยมากเลยหนึ่งคืออร่อยสองคือเห็นผลจริง
บอกเลยว่า
สามไม่ปวดบิดไม่ทรมานอะไรเลยทุกคนถ่ายหนึ่งถึงสองรอบไม่จูดจาดไม่ถ่ายเป็นน้ำไม่จูดจาดไม่ถ่ายเป็นน้ำนะคะ
มีคุณภาพครับผม มีคุณภาพ
คุณภาพแบบลดปังไม่ไหว มาเด้อกินเขา
เพราะว่าถ้าเล่าเลยเลยว่าเขาเราไม่โกหกเพราะว่าคนรีวิวเยอะ
ใช่
ถ้าคนรีวิวแบบทางลบอย่างนี้เราก็บอกว่าของเราไม่ดีเราก็ไม่ขาย
ใช่
เราก็กลับมาเปลี่ยนแปลงใหม่
ใช่
แต่ตอนนี้ไม่มีเลยถ้าสินค้าเราดีแน่
ทำตัว test ออกมาทำตัว test ออกมาเพื่อให้ทุกคนได้ test สิ่งที่ดีก่อน
อืม
ตัวจริงออกมาเดือนหน้าแพ็กเกจจริงออกมาปังแน่ๆแพ็กเกจจริงออกมาแยกรสชาติให้ใครชอบรสไหนซื้อรสนั้นเลยทีเนี้ยพี่อยากจะกินสามเวลา <laughs>
อร่อยใช่ไหม
เคยกินแต่ไฟเบอร์ปวดบิดใช่ค่ะของหนูไม่ปวดค่ะไว้กับใครจะไปอุดหนุนขอบคุณค่ะ
เพิ่งเอาขึ้นมา
ได้ไฟเบอร์แล้วนะน้องย่ากลับกี่โมงคะไม่ได้กลับค่ะค่ะพรุ่งนี้เอาอะไรเครื่องมาซ้ำนี่เอา
อืม เอาเขาย่านเพิ่นบุกิน
กิน
แบ่งกินอะไรตัว
เอามาพอเพื่อผู้สาวเลยเอามากินผู้เดียว
เขากินหน่อยเดียวกันได้เพิ่นเมิดได้บ่
บ่
เอา
เขาว่าพอกินเจ้านั่น
วันนี้ยางแมวให้อีก
<laughs> น้อยนานยังสักพักแล้วค่ะของดีมีคุณภาพเซ็ตพี่สั่งเซ็ตใหญ่ยังไม่หมดกดตะกร้าแล้วขอบคุณค่ะ
ตรงนี้แดดร้อนนะแนะนำกันแดด
ยุ่งกันแล้วยุ่ใส่นะพี่ได้อยู่นครนายกสวนมาแล้วบ่มาเด้ <laughs> มากันสองคนสั่งแล้วส่งรหัสไม่ถูกอยากได้มากแนะนำหน่อยสั่งแล้วส่งรหัสไม่ถูกคือไงคะ
เป็นรหัสพ่วงกับเบอร์ไหม
แบบแบบเขาจะหมายถึงอย่างบุ
อืมพี่อัน
ทีล่าว่าเอาเอาเอา
สั่งสั่งกับแอดมินไหมสั่งกับพี่กุ๊กไก่ได้นะถ้าสั่งไม่เป็นหรือว่ามีใครมีวิธีบอกพี่เขาบ้างไหมครับเพราะตอนนี้มือเปื้อนอยู่